เดี๋ยวไปวัดไฟกันเลยครับว่า เป็นที่อะไรตัวไหนเสียแล้วก็ จะได้เปลี่ยนตัวเสียออก และประกอบให้นะครับ เคลียร์ตัวเสียออกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะ วาง บัตรกีเข้าไปใหม่นะครับ สวัสดีครับเจอกันนะครับกับผมช่างพงษ์ สำหรับคลิปนี้นะครับเรามาซ่อมกล่องข้างเครื่องของ Isuzu นะครับ Dragon Eye เครื่อง 3,000 อาการสตาร์ทไม่ติดของคุณพี่สมชายนำมาจากอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์นะครับ คลิปนี้ต้องขออนุญาตนะครับเพื่อนๆที่ นำกล่องมาซ่อมเดี๋ยวผมให้ดูก่อนนะครับงานที่เข้ามาเนี่ยครับก็ประมาณนี้ครับ ทีนี้เราเร่งให้ทุกกล่องเลยนะครับแต่ต้องใช้เวลานะครับ โอเคเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะ แกะนี่ครับ ของข้างเครื่องนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะแกะกล่องแล้วเดี๋ยวมาดูกันเลยครับว่ามีส่วนไหนเป็นยังไงนะครับ คุณพี่สมชายและท่านผู้ชม ผมได้ถอด ยกเมนบอร์ดขึ้นมาแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ เคลียร์ ค่าไฟในเมนบอร์ดให้นะครับจะไล่วัดหาตัวเสียให้นะครับ เดี๋ยวไปวัดไฟกันเลยครับว่า เป็นที่อะไรตัวไหนเสียแล้วก็ จะได้เปลี่ยนตัวเสียออก และประกอบให้นะครับ ไปทำกันเลย คุณพี่สมชายนะครับผม เคลียร์ตัวเสียออกให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวผมจะ วาง บัตรกีเข้าไปใหม่นะครับ นี่ผมเคลียร์ในบอร์ดให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมบัตรกีแล้วผมเคลียร์บอร์ดอีกรอบนึงนะครับแล้วก็เดี๋ยวจะวางกาวนะครับจะไปดูกันครับ คุณพี่สมชายนะครับผมวาง ให้ใหม่แล้วนะครับวางอุปกรณ์ใหม่แล้วก็บักกีเก็บให้ใหม่ด้วยนะครับทำความสะอาดให้เสร็จเรียบร้อย โอเคเดี๋ยวขั้นตอนนี้ผมจะวางกาวนะครับวางกาวกลับนะครับ ผมเคลียร์ค่ากาวข้างๆให้หมดเลยนะครับทั้งสองด้านนะครับ โอเคเดี๋ยวผมวางกาวเลยนะครับเดี๋ยว วางกาวกลับก็ รอ กาวแห้งแล้วก็ส่งงานได้เลยครับ เจอตัวเสียที่แน่นอนนะครับ มีรับประกันหลังการซ่อมให้คุณพี่ด้วยนะครับ วางกาวนะครับ ผมไม่ชอบวางเยอะนะครับเอาความ แม่นยำ ไม่วางเยอะ วางเยอะก็เปลืองไม่ใช่ครับ ไม่ได้เปลืองหรอกครับ เกินประสิทธิภาพ โอเคนะครับนี้ขอบปิดหมดนะครับ กันคราบน้ำที่ดี โอเค เดี๋ยวผมจะ ใช้แคมป์ครับ บางคนก็เรียกปากกาผมเรียกแคมป์นะครับถ้าปากกาไว้เขียนกระดาษ โอเคนี่ครับเดี๋ยวเราก็ หาแดดนิดหน่อยครับก็ ส่งงานกันได้นะครับ โอเคได้นะครับคุณพี่สมชายและท่านผู้ชม สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่ดูคลิปของผมจบแล้วนะครับดูแล้วว่าเกิดประโยชน์ฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมช่างพงในทำคลิปครั้งต่อๆไป และเพื่อนๆท่านไหนที่จะติดต่อสอบถามงานซ่อมนะครับหรือสอบถามอาการเสียของรถรุ่นนี้หรือรุ่นไหนก็ได้ครับที่ผมรู้ผมทราบผมจะบอกให้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ